สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเล่าเอามันอีกแล้วนะคะ อ่าเราอะคิดนานมากว่าจะเอาเรื่องอะไรมาสปอยให้เพื่อนๆฟัง แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเราอะเคยสปอยเรื่องมกรเฉินไป ซึ่งในเรื่องมกรเฉินน่ะ เราเคยพูดถึงพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉินก็คือเป็นลูกของเขานั่นเองเนาะ มันมีเนื้อเรื่องที่เป็นของลูกเขาด้วย ชื่อเรื่องว่าดื้อเฮียก็หาว่าซนนะคะ เพื่อนๆอาจจะพอคุ้นๆกันบ้างนะ ซึ่งเรื่องเนี้ยก็เชื่อมโยงกับเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ซึ่งตอนนี้เขาเอาไปทำเป็นละครอยู่ ซึ่งคนอ่ะค่อนข้างออกมาสปอยกันเยอะแล้ว เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราเอาเรื่องของคู่รองอ่ะออกมาสปอยให้เพื่อนๆฟังดีกว่า เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนสนใจคู่รองของเราก็คือเฮียอี้กับน้องเดียวของเรานั่นเองนะคะ ก็จะได้เข้ามาฟังสปอยของเรานะ ก็ผู้แต่งนะคะก็คือคุณแบมแบมนะ แต่ทั้งสองเรื่องนี้ก็สามารถอ่านแยกกันได้นะ ทั้งนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อและดื้อเฮียก็หาว่าซนนะคะ สามารถอ่านแยกกันได้เนาะ ก็เลยอ่ะเอามาสปอยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าใครพร้อมที่จะฟังเราสปอยกันแล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เปิดเรื่องมานะคะ ก็คือจะเป็นงานหมั้นของธชา วงศ์ธีรวิทย์นะ หรือว่าน้องเดียวของเรานะคะ กับพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉินเนาะ หรือว่าเฮียอี้นะคะ คือเขามีความสัมพันธ์กันทางด้านธุรกิจอะค่ะ ทั้งสองครอบครัวก็เลยตกลงกันว่าจะให้แต่งงานกัน เพราะว่าครอบครัวของเฮียอี้เนี่ย เขาจะเป็นครอบครัวที่นำเข้ารถยนต์เนาะ ส่วนครอบครัวของน้องเดียวของเราอะค่ะ ก็คือนำเข้าอะไหล่รถยนต์เหมือนกัน ทางผู้ใหญ่ก็เลยตกลงให้แต่งงานกันทั้งสองคนอ่ะเคยเจอกันตอนอายุเจ็ดขวบเนาะ ก็คือพ่อของน้องเดียวอ่ะจะชอบไปที่บ้านของเฮียอี้อ่ะค่ะ โดยที่เวลาไปอ่ะก็คือจะให้น้องเดียวอ่ะนั่งรอข้างนอกนั่นแหละ น้องเดียวของเราก็คือไปหลายครั้งแล้วค่ะ ก็คือจะเห็นเป็นแมวตัวใหญ่ๆอยู่ตัวหนึ่ง ก็คิดว่าเออเข้าไปเล่นด้วยพ่อคงไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าจำได้ว่าคุณครูที่โรงเรียนน่ะเคยบอกว่าแมวอ่ะมันชอบให้เกาคอนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเกาคอให้แมวสักหน่อย แต่ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะปรากฏว่าเฮ้ยทำไมแมวตัวมันใหญ่กว่าปกติวะ แต่ก็ยังคิดอยู่นะว่าเป็นแมวก็อ่ะเดินเข้าไปเกาคอ จังหวะนั้นน่ะพ่อน้องเดียวอะค่ะออกมาเห็นพอดีก็เลยตะโกนเรียก แมวตัวใหญ่ของเราก็คือตกใจค่ะกระโจนใส่น้องเดียวเฮียอี้ของเราก็คือมาเห็นพอดีนะคะ ก็เลยยิงแมวตัวใหญ่ออกไป ทำให้แมวตัวใหญ่ของเราตาย แต่ที่จริงแมวตัวใหญ่มันคือสิงโตนะเพื่อนๆ อ่ะ หลังจากนั้นน้องเดียวก็คือสลบไปเลยนะคะ ตื่นมาอีกทีนึงก็คือมีความทรงจำบางส่วนอะที่หายไปแล้วเนาะ แล้วเขาก็คือมีการส่งน้องเดียวไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเลยค่ะ เวลาก็คือล่วงล่วงเลยมาจนน้องเดียวอะอายุสิบแปดนะน้องเดียวก็คือถูกเรียกตัวเพื่อกลับมางานหมั้นของตัวเอง โดยที่เขาก็ไม่ได้รู้จักกับคู่หมั้นเนาะ รู้แค่รู้จักแค่หน้าตา เพราะว่าพ่อเนี่ยส่งรูปไปให้ดู ส่งรูปเฮียอี้ไปให้ดูนะคะ ตอนที่กลับมาหมั้นเนาะทั้งงานน่ะก็คือไม่รู้จักใครเลย น้องเดียวไม่รู้จักใครเลยทั้งงานแต่คือคนมางานเยอะมากเลยนะรู้จักแค่พ่อตัวเองแล้วก็แม่เลี้ยงแล้วก็คือมีลูกของแม่เลี้ยงอะค่ะแค่นั้นนอกนั้นก็คือไม่รู้จักใครเลยระหว่างงานหมั้นเนี่ยน้องเดียวก็คือแทบไม่ได้พูดอะไรกับเฮียอี้เลยนะก็คืออะจนหมั้นเสร็จเรียบร้อยเขาก็คือมีการประกาศเนาะว่าเออเฮียอี้เนี่ยจะได้รับตำแหน่งเอ่อประธานบริษัทของตระกูลเฉินพร้อมกับประกาศเปิดสนามแข่งรถยนต์ฟอร์มูล่าที่ใหญ่ที่สุดในเอ่อภาคตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งพอหมั้นกันเสร็จเขาก็ไม่ได้อยู่กับเฮียอี้นะเฮียอี้ก็คือแบบเดินออกไปจากงานพร้อมกับบริการเลยนะคะเขาอ่ะก็คือไปอยู่ที่โชว์รูมเฮียอี้นะไปอยู่คนเดียวแบบก็คืออ่ะตั้งใจว่าโอเคไม่เป็นไรเราก็อยู่คนเดียวได้ก็ไม่เป็นไรก็อยู่คนเดียวมาตลอดเลยจนเวลาล่วงเลยไปอะค่ะเจ็ดปีด้วยกันเนาะจนอีกหนึ่งเดือนอะมันจะเป็นแบบวันแต่งงานและแต่น้องเดียวก็คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่คนเดียวมาเจ็ดปีเลยนะคือเราก็ทนได้แหละแต่น้องเดียวของเราอ่ะไปรู้ข่าวมาว่าเฮียอี้อะค่ะเหมือนแอบมีผู้หญิงเนาะก็เลยคิดว่าเอออะไรอะไรก็ทนได้แต่ถ้าจะมีผู้หญิงคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็คือเลือกที่จะไม่ทนเลือกที่จะแบบไม่ยอมแบ่งเฮียอี้กับใครอะค่ะก็เลยคิดเนาะว่าแบบเออเราอะอืมคงจะไม่แต่งงานกับเฮียอี้หรอกเนาะก็เลย วางแผนค่ะเพื่อจะไปสวิตเซอร์แลนด์เนาะโดยมีเกื้อกิรติคือเพื่อนของเขาอะค่ะช่วยเนาะในการแบบจองตั๋วให้จองที่พักต่างๆให้น้องเดียวของเราก็คือคิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไม่ได้แบบว่าตัดสินใจไปด้วยอารมณ์นะน้องเดียวอะวางแผนมาแบบหกเดือนได้แล้วอะค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเออมันมันคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกถ้าเฮียอี้มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออเลือกที่จะเดินจากไปดีกว่าเฮียอี้ก็คงไม่ตามอะไรเขามากหรอกเพราะว่าเฮียก็ไม่ได้ค่อยจะมีเวลามาสนใจอะไรเขาอยู่แล้วเพราะว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาเขาก็อยู่ของเขาคนเดียวอยู่แล้วเนาะซึ่งวันนี้เป็นวันที่เอ่อน้องเดียวของเราอะค่ะก็คือจะบินไปที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะโดยมีการช่วยเหลือจากเกื้อกีรติอะค่ะเขาก็คือไปนั่งรอจะเข้า gate แล้วแหละเตรียมที่จะบินแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์อะค่ะจากเกื้อกีรติมาก็มีการถามเนาะว่าเออน้องเดียวอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยน้องเดียวก็บอกเออก็เนี่ยอยู่สนามบินแล้วกำลังจะแบบขึ้นเครื่องแล้วเกื้อกีรติก็บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเฮียอี้อะรู้แล้วนะว่าว่าเดียวอะหายตัวไปแล้วเขาก็ไปตามที่สนามบินแล้วด้วย น้องเดียวก็บอกเออแต่ก็ไม่เห็นเจอนะคงตามไม่เจอหรอกมั้งนู่นนี่นั่นแต่เกื้อของเราก็บอกว่าเฮ้ยเฮียเขาไปนานแล้วต้องชั่วโมงนึงแล้วนะแต่ที่เขายังไม่ถึงน้องเดียวอ่ะเป็นเพราะว่าเฮียเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นนะคะน้องเดียวของเราตกใจมากนะก็คือไม่ได้ขึ้นบินนะคะก็คือแบบจะเดินทางกลับมาหาเฮียที่โรงพยาบาลทันทีเลยค่ะ คือน้องเกื้อของเราค่ะ คือต้องเป็นคนจัดการทุกอย่างนะ ตั้งแต่ส่งคนไปรับน้องเดียวนู่นนี่นั่น เพราะว่าน้องเดียวอะค่ะ ตั้งแต่รู้ข่าวว่าเฮียอี้อะเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนะ ก็คือแบบเหม่อลอยไปหมดเลยค่ะ ไม่มีสติอะไรเลย จนตอนนี้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็คือมาเจอกับเฮียเหลียน แล้วก็หนูเกื้อเนาะ แล้วก็พ่อของเฮียอี้นะคะ ก็คือแบบเออเข้าไปคุยกันนะเนาะว่าเออเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เฮียอี้ของเราก็คือยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ แต่คือเขาก็คือก็คือเข้าไปขอโทษพ่อของเฮียอี้เนาะว่าเออที่เป็นอย่างเงี้ยที่แบบเฮียอี้ต้องรถคว่ำอ่ะก็คือเป็นเพราะว่าเฮียอี้อ่ะไปตามหาเขา เขาก็คือรู้สึกผิดมากนะคะ คือพ่อของเฮียอี้อ่ะก็คือมีการถามเนาะว่าเออน้องเดียวอ่ะจะไปสวิตเซอร์แลนด์หรอทำไมไอ้อี้อ่ะมันแกล้งน้องเดียวหรอทำไมไอ้อี้มันแกล้งอ่ะไม่มาบอกพ่อพ่อจะได้จัดการมันให้ แบบน้องเดียวของเราอ่ะก็ไม่กล้าพูดอะไรนะคะ แต่พ่อของเฮียอี้อะค่ะก็คือมีการขอเนาะว่าเออถ้าจะไปอ่ะพ่อก็ไม่ว่านะ แต่ก็ขอให้แบบดูแลเฮียอี้ให้เฮียอี้อ่ะตื่นมาก่อนฟื้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าจะเอายังไงอ่ะก็คือตกลงกัน เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พ่อของเฮียอี้อ่ะก็บอกกับน้องเดียวไปอย่างนี้เนาะ น้องเดียวของเราไม่ได้คิดที่จะล้มเลิกแผนการที่จะไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะ แต่ก็คิดว่าเออในเมื่อเราอ่ะเป็นต้นเหตุให้เฮียเป็นอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูแลเฮียให้เฮียหายดีก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตกลงกับเฮียว่าจะยกเลิกงานแต่งดีหรือว่าจะแต่งเพื่อเป็นการบังหน้าดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วค่อยตกลงกับเฮียอีกทีหนึ่งหลังจากเฮียออกจากห้อง ไอ ซี ยู อะค่ะ ก็คือมาที่ห้องพักฟื้นเนาะ เขาก็แบบเออมานั่งเหม่อดูเฮียอี้อะค่ะ สักพักหนึ่งก็คืออ่ะตัดสินใจโทรไปที่บ้านเนาะ ที่โชว์รูมรถเนาะ ที่โชว์รูมรถอะค่ะ ก็คือจะมีแม่บ้านอยู่ แล้วก็มีน้องตาโปนอยู่ น้องตาโปนนะคะ คือน้องชิวาว่าเนาะ ที่เฮียอี้อะค่ะ ซื้อมาให้น้องเดียวของเราเลี้ยงเนาะ คือน้องเดียวของเราอะติดน้องตาโปนมากเลยเนาะ ก็คือมีการโทรไปคุยกับน้องตาโปนเนาะ แม่บ้านก็คือมีรายงานว่าเออน้องตาโปนน่ะเศร้านะ สงสัยคงคิดถึงคนคุณคนเดียวแน่เลย แต่น้องเดียวก็บอกว่าไม่ใช่เดียวหรอก คงคิดถึงเฮียอี้มากกว่า แปลกเนาะ เดียวอ่ะอุตส่าห์เลี้ยงมา แต่ทำไมถึงชอบเฮียอี้นะก็ไม่รู้นะคะ มีการแอบบ่นกับแม่บ้านเบาๆเนาะอ่ะหลังจากนั้นเขาก็คือดูแลเฮียอี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ มีการอ่านหนังสือให้เฮียฟังนู่นนี่นั่น เฮียก็ไม่ตื่นสักทีค่ะ จนเวลาผ่านไปนะคะ เฮียของเราก็คือลืมตาขึ้นมาค่ะ แต่ยังเหมือนแบบมองภาพไม่ชัด แต่น้องเดียวของเราคือเห็นแล้วเนาะ ก็เลยเข้าไปเรียกว่าเฮียอี้ เฮียอี้ได้ยินเดียวไหมอย่างเงี้ยนะคะ เรียกจนแบบอ่ะเฮียอี้มองเห็นหน้าน้องคนเดียวนะคะ แต่คำแรกที่เฮียอี้พูดคือถามว่าน้องเดียวเป็นใครค่ะ เพราะว่าเฮียอี้ของเราจำไม่ได้เนาะ น้องเดียวก็เลยบอกว่าอ้าวนี่น้องเดียวไง น้องเดียวคู่หมั้นของเฮียอี้ไง เฮียอี้ของเราก็คือเหมือนจะจำได้นะคะ แต่เป็นความจำเมื่อตอนที่แบบหมั้นกันใหม่ๆอะค่ะ คือน้องเดียวของเราก็คือตกใจเนาะ ก็บอกหมอ หมอก็บอกว่าเออมันเป็นธรรมดาของการที่มีการได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองนะ อาจจะทำให้แบบความจำบางส่วนหายหรือว่าแบบมีความจำที่สับสนเนาะ คุณหมอก็มีการสอบถามนะคะว่าเออเฮียอี้เนี่ยจำอะไรได้บ้าง เฮียอี้ก็บอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย ปวดหัวไปหมดเลย แต่ที่จำได้แน่ๆเลยก็คือน้องคนเดียว จำได้ว่าน้องคนเดียวน่ะคือคู่หมั้นของตัวเอง นั่นก็เป็นความจำตอนที่น้องเดียวอะค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีเนาะ ที่เขาแบบเพิ่งหมั้นกันเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ เขาก็คือมีการสอบถามน้องเดียวเนาะว่าคือตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้ว น้องเดียวก็บอกว่า เอ่อเฮียอี้อ่ะอายุ สามสิบสอง แล้ว ส่วนตอนนี้น้องเดียวอ่ะอายุ ยี่สิบห้า แล้ว เขาก็มีการถามน้องเดียวอีกนะคะ อ้าว แล้วทำไมเรายังไม่แต่งงานกันล่ะ น้องเดียวก็บอกว่าเราอ่ะกำลังจะเลิกกันนะ เฮียอี้ก็บอกอ้าวเลิก ทำไมถึงเลิก น้องเดียวจะเลิก น้องเดียวจะทิ้งเฮียเหรอ น้องเดียวก็บอกอ้าวทำไมถึงเป็นเดียวล่ะ ก็เฮียนั่นแหละที่จะเลิกกับเดียว เดียวไม่ได้จะเลิกกับเฮียนะ เฮียมีคนอื่น เดียวอ่ะวางแผนไว้แล้ว หลังจากที่เราเลิกกันอ่ะก็คือต่างคนต่างไป เฮียอี้ก็คือถามกวนประสาทอะค่ะว่าเอาแล้วน้องเดียวจะไปไหนล่ะ จะทิ้งเฮียไปเหรอ เอาไปไหนก็ได้ก็ต่างคนต่างไปไง อ้าวแล้วไปตกลงกันตอนไหนว่าเราจะเลิกกัน น้องเดียวมีสัญญาหรือเปล่า เฮียได้เซ็นสัญญาหรือเปล่า น้องเดียวมีพยานหรือเปล่าว่าเฮียยอมรับเงื่อนไขของน้องเดียวแล้ว น้องเดียวของเราก็คือปวดหัวเลยค่ะว่าเออทำไมแบบฟื้นขึ้นมาแล้วถึงเป็นเด็กดื้อได้ขนาดนี้นะ ตอนที่ยังไม่เป็นอะไรนะ หืมกว่าจะพูดได้แต่ละคำเนี่ยดอกพิกุลมันจะร่วงออกจากปากนะ พอหายจากการที่ป่วยเนี่ยมาความจำเสื่อมเนี่ยพูดจ้อยเลยนะ พูดจนน่ารำคาญเลย แล้วก็พูดเหมือนว่าน้องเดียวเป็นคนผิดเป็นคนที่จะเลิก ทั้งๆที่ตัวเองนั่นแหละไม่ได้อยู่กับเขาเลยมาต้องเจ็ดปี ที่อย่างเงี้ยมาบอกว่าจะแต่งงานด้วย เฮียอี้ของเราก็คือมีการเถียงนะคะ ว่าป๊าเนี่ยบอกทุกวันเลยว่าให้หมั้นกับน้องเดียวให้แต่งงานกับน้องเดียวคฤหาสน์ก็จะยกให้น้องเดียว หายใจเข้าออกก็เป็นแต่น้องเดียวตลอดเลย เฮียจะกล้ามีคนอื่นได้ยังไง ถ้ามีคนอื่นอ่ะป๊าเอาตายแน่เลย เฮียยังสงสัยอยู่เลยนะ ตั้งแต่เราหมั้นกันน่ะเฮีย ยกมือไหว้น้องเดียวอ่ะเช้าเย็นหรือเปล่า ป๊ายังบอกอีกนะว่าให้มีลูกคนเดียว ถ้ามีลูกคนเดียวก็ต้องมีเมียคนเดียวสิ เฮียจะไปกล้ามีคนอื่นได้ยังไง น้องเดียวของเราก็คือไม่ยอมนะคะ เถียงต่อเหมือนกัน เฮียอย่ามาประชดแบบนี้นะคฤหาสน์อะไรเมียคนเดียวลูกคนเดียวอะไร ตั้งแต่หมั้นกันมาเจ็ดปีนะ บ้านเฮียยังไม่เคยอยู่เลย ทิ้งให้เดียวอ่ะอยู่กับน้องตาโปนแค่สองคน จะมาบอกอะไรว่ามีเมียเดียวมีลูกเดียว เฮียอี้ของเราก็พูดต่อ อ้าวน้องเดียวนี่ไล่เฮียออกเหรอ ไล่เฮียออกแล้วเอาหมามาอยู่แทนเหรอ น้องเดียวก็เถียงว่าไม่ได้ไล่เฮียออก เฮียนั่นแหละออกไปอยู่ข้างนอกเอง แถมยังเอาน้องตาโปนมาให้เดียวเลี้ยงเองอีกต่างหาก เขาก็คือเถียงกันไปกันมาพักใหญ่อะค่ะ แล้วเฮียอี้ของเราก็คือปวดหัวนะคะ น้องคนเดียวก็เลยอะยอมยอมปล่อยให้นอนไป พอตอนเช้าตื่นมาค่ะ ก็คือมีคนมาเยี่ยมเฮียอี้เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เฮียอี้ของเราก็คือไม่ถามถึงใครเลย ถามถึงแต่น้องคนเดียวคนเดียวเลยค่ะว่าเออน้องคนเดียวไปไหน เฮียเหรียญเพื่อนของเฮียอี้อะค่ะ ก็บอกว่าเออออกไปเดินเล่นกับหนูเกื้อ เฮียอี้ก็บอกว่าทำไมถึงต้องไปเดินเล่น แล้วเกื้อคือใคร ใครอนุญาตให้น้องเดียวออกไปเดิน ป้าของเฮียอี้อะค่ะ ก็เลยบอกว่าป้าเอง ป้าเป็นคนอนุญาต เฮียอี้ก็บอกว่าแต่นั่นมันคนของผม เมียของผม ใครให้ออกไปเดินเล่น เฮียอี้ก็คือมีการจะใช้เฮียเหรียญออกไปตามนะคะ แต่จำชื่อเพื่อนตัวเองไม่ได้นะ ก็คือเรียกมึงมึงที่เป็นเพื่อนกู เฮียเหรียญก็บอกว่ากูชื่อเฮียเหรียญ กูบอกมึงไปรอบที่สามแล้วนะว่ากูชื่อเฮียเหรียญ เฮียอี้ก็บอกเออมึงนั่นแหละออกไปตามให้หน่อย แต่เฮียเหรียญนะคะก็บอกว่าเฮ้ยมึงพักก่อนน้องเดียวไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวก็กลับมา แต่เฮียอี้ของเราก็คือไม่ยอมค่ะทำท่าจะลุกจะแบบดึงสายน้ำเกลือแล้วจะลุกขึ้นไปตามน้องเดียวเองเลยเนาะป้าก็เลยสั่งให้บริการอะค่ะมาจับไว้เฮียเหรียญก็เข้ามาช่วยจับนะ แต่เฮียอี้ก็คือยกขาถีบเฮียเหรียญเพื่อนของตัวเองออกไปเลยนะคะ อ่ะทำท่าจะแบบว่าออกไปแต่ก็คือป้าก็ไม่ยอมค่ะ ก็เลยสั่งให้แบบมาฉีดยาสลบเนาะหลังจากนั้นเนาะไม่นานคือด้วยฤทธิ์ของยาสลบอะค่ะเฮียอี้อะก็คืออ่อนแรงลงเรื่อยๆนะ แต่เขาก็มีการพูดว่าน้องเดียวจะหายนะ เมียผมจะหายป้าตามมาให้หน่อยเร็วน้องเดียวจะไปจะไปจริงๆนะ น้องเดียวจะไม่กลับมาแล้ว หลังจากนั้นเฮียอี้ของเราก็คือหลับไปค่ะ และนี่ก็คือ part หนึ่งของดื้อเฮียก็หาว่าซนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากฟัง part สองต่อ หรือว่าชอบการ spoil ของเราก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดการลงคลิปต่อไปค่ะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ